เรานึกว่าอยู่
วันนี้มาดื่มกาแฟค่ะ
ไปไกลเลยคงนึกได้โอ้เคยมาแล้วอะไรประมาณเนี้ย
วันนี้กลับจากทำบุญนะคะ ก็เลยรู้สึกอยากดื่มเครื่องดื่มจะได้สดชื่นค่ะ ก็เลยแวะไปที่กาแฟพันธุ์ไทยค่ะ จอมพระ ท่าตูมนะคะ ก็อยู่ที่จอมพระติด ดี ไอ วาย นะคะ บรรยากาศด้านในนั้นดีมากๆค่ะ มีโต๊ะให้นั่งชิลๆนะคะ บรรยากาศก็ดูตามที่อาทรายถ่ายให้ดูนะคะ น่ามานั่งดื่มนะคะ บรรยากาศดีค่ะ เย็นสบายน้องๆก็
อ๋อไม่มีเลยมีด้วยเหรอ
ต้อนรับดีมากๆค่ะ
ทำได้ไหมล่ะ
เป็นร้านที่เปิดใหม่นะคะ
ทำยังไง
คอฟฟี่
บัตรประชาชนใช่ไหม
กาแฟพันธุ์ไทยนะคะ แวะมาได้ อยู่ใกล้ ดี ไอ วาย นะคะ วันนี้ก็เข้าไป ทดสอบแล้วชงได้เข้มข้นอร่อยมากๆค่ะ บรรยากาศก็ดีด้วย วันนี้ก็เลยรีวิวให้เพื่อนๆที่อยากไปนั่งชิลนะคะ ก็นั่งได้ที่กาแฟพันธุ์ไทยอำเภอจอมพระนะคะ เส้นทางก็จอมพระเมืองลิง ในตลาดอำเภอจอมพระติด ดี ไอ วาย นะคะ รีวิวให้เลยนะคะ วันนี้ก็จัดไปค่ะ สามแก้วสามคน นั่งมุมไหนก็เลือกเอานะคะ บรรยากาศดีด้วยค่ะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
ไม่เอา
บรรยากาศดีสะอาดสะอ้านแล้วก็ กาแฟนั้นเข้มข้นดีมากๆค่ะ